ชุ่มโคราชครับเตรียมสตาร์ทแล้ว มีหมูวุฒิครับมีพี่ต้นครับ service เสียจังหวะนิดนึงครับโอเคพอได้ ขึ้นยากจังเลยขึ้นยากจังเลย โอเคครับขึ้นสวยชายป่ามีลมกดนิดนึงครับขวามือมีแท่งตกปลา ออกซ้ายครับเลี้ยวลึกออกซ้ายไต่ระดับ ทำเสียวครับทำเสียว อ่ะ ลมที่สามครับ โคราชไปแล้วเหลือลมที่สี่ครับลงหนมกำลังเตรียมตัว